สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับชุมชนเข้มแข็ง ชุมชนหมู่ที่ หก บ้านนากุลตำบลสระแก้วของเราค่ะ วันนี้ได้จัดกิจกรรมร่วมกับคนในชุมชนบ้านนากุล ต่อยอดกิจกรรมโครงการสสส สร้างครัวเรือนต้นแบบในการปลูกพืชผักแบบผสมผสานในชุมชนบ้านนากุลของเราค่ะ จัดกิจกรรมร่วมกับคนในชุมชนบ้านนากุลของเรา เพื่อร่วมกันสร้างครัวเรือนต้นแบบ ในการปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ เนื่องจากคนในชุมชนของเราส่วนใหญ่ เป็นเกษตรกรทำเกษตรกรรมแบบเกษตรเชิงเดี่ยว จึงอยากให้มีการปลูกพืชผักสวนครัวแบบผสมผสาน ปลูกพืชผักที่หลากหลาย เพื่อสร้างครัวเรือนต้นแบบให้เกิดขึ้นในชุมชนของเรา และเป็นที่เรียนรู้ในชุมชนบ้านนากุลของเรานะคะ คนในชุมชนบ้านนากุลของเรายังมีกิจกรรมดีๆอีกมากมาย อย่าลืมติดตามกิจกรรมดีๆ ร่วมกับชุมชนบ้านนากุลของเราได้เสมอนะคะ